ทุกๆวิกฤตย่อมมีโอกาสอยู่ในนั้นนะคะ โคโรนา Covid19 มาเนี่ยค่ะ โห โลกมันพัฒนาแบบ ไปได้ก้าวกระโดดดีมากๆเลยนะคะ โลกที่ว่าจะ พัฒนาไปอีก 5 ปีข้างหน้านั้นคงจะถึงในเร็วๆนี้ ก็เพราะว่า Covid19 มาเร่งนะคะ เขามาช่วยให้ถนนสะอาด ทะเลสงบ สิ่งแวดล้อมดีขึ้นขนาดปักกิ่งค่ะ เป็นเมืองที่ อากาศเลวร้ายมากนะคะ ตอนนี้มลพิษลดลง เห็นไหมคะ Covid19 ช่วยท่านได้ แล้วก็ทำให้คนนะคะ ได้ไตร่ตรอง ได้อยู่นิ่งๆ อยู่กับที่ ได้คิดทบทวนว่า ชีวิตเราอะค่ะ แท้จริงแล้วอะมันจำเป็นไหมกับบางสิ่งบางอย่าง หรือเสื้อผ้าที่แบบเต็มตู้แล้วเต็มตู้อีกมันมากเกินไปหรือเปล่า เห็นไหมคะ อย่างข้าเจ้าอยู่ที่ เนี่ยค่ะ อันนี้ เสื้อใช่ไหมคะ เสื้อก็มี ฟองน้ำซับในให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นมันก็ง่ายเห็นไหมคะ ตัวเดียวค่ะ ไม่ต้องมีชุดชั้นใน ไม่ต้องมียกทรงวุ่นวายนะคะ แล้วกางเกงเนี่ยค่ะ กางเกงก็ตัวเดียวค่ะ มี ซับในที่มันเป็นเหมือนกางเกงในให้เรียบร้อยภายในตัว ดังนั้นนะคะก็ไม่ต้อง เปลืองกางเกงใน ไม่ต้องเปลืองเสื้อในแค่1ชุดนี้ครบเลยนะคะ แล้วพอจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ก็แค่หาอะไรสวมทับง่ายๆ แค่นี้ก็สามารถเดินออกไปข้างนอกได้นะคะ ไปขึ้นรถไฟฟ้าไปขึ้นอะไรก็ ไม่มีปัญหาไม่โป๊นะคะ เวลาจะไปลองชุดหรือไปลอง เสื้อผ้าก็สามารถถอดได้เลย เพราะว่าไม่โป๊เห็นไหมคะ ดังนั้นนะคะ Covid19 ก็จะทำให้มนุษย์ทั้งหลายค่ะ เริ่ม ย่อโลกให้เล็กลง แต่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ วันนี้ข้าเจ้าก็ลอง สั่งซื้อ KFC แบบแมนนวลนะคะ ใช้โทรศัพท์อะค่ะ สั่งค่ะ รู้สึกว่าไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมานั่งจ่ายตังค์นั่งทอนเงินวุ่นวายค่ะ ข้าเจ้าจะชอบแบบว่าออนไลน์สั่งเสร็จจ่ายเงินเรียบร้อยไม่ต้องมานั่งทอนกันนะคะ แล้วก็เขาก็เอามาส่ง ค่าส่งก็ถูกมากเลยนะคะ แค่ 40 บาทเอง เพราะว่าข้าเจ้าอยู่แถวเดอะมอลล์ท่าพระ เขาให้ตั้งเยอะแน่เนี่ยมีโคสลอย มี สลัด มีเป๊ปซี่นะคะ แล้วก็ไก่อีกเป็นกล่องหนึ่งเนี่ยค่ะ แค่ 149 แล้วเขาบวกค่าส่งอีกแค่ 40 บาท 100 กว่าบาทเนี่ย ถ้าคุณไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ซื้ออะไรแทบไม่ได้หรือว่าซื้อน้ำได้แค่ขวดหนึ่งแค่นั้นเองโหประเทศไทยอะค่ะกินวันนี้พรุ่งนี้ยังกินต่อได้อีกเห็นไหมคะเมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่สุขสบายจริงๆนะคะแต่คุณจะต้องมีการวางแผนเงินให้เป็นระบบโคโรนานี่แหละค่ะจะเป็นตัวเตือนสติทำให้เพื่อนๆนะคะเริ่มรู้จัก การที่จะต้องบริหารจัดการเงินอย่างเป็นระบบว่าเอ๊ะเงินระยะสั้นระยะยาวระยะกลางเราควรจะเก็บเอาไว้ตรงไหนนะคะแล้วมีเวลาว่างๆเนี่ยก็ควรจะฝึกฟัง YouTube การเงินการบริหารการเงินนะคะคุณจะได้ ฉลาดในการบริหารเงินหาเงินได้ไม่เท่ากับการฉลาดในการใช้จ่ายในการบริหารเงินดังนั้นความรู้ทางการเงินเนี่ยสำคัญค่ะเศรษฐีก็ตกม้าตาย กลายเป็นบุคคลล้มละลายได้เพราะว่าขาดความรู้เรื่องการบริหารการเงินนะคะก็หวังว่า Covid19 จะทำให้ เพื่อนๆจะทำให้คนหลายๆคนปรับตัวแล้วก็หลังจากนี้จะเริ่ม awareness การใช้จ่ายอะไรไม่สำคัญคุณก็อาจจะไม่ต้องใช้เพราะว่าคุณอยู่ห้องเฉยๆอย่างเงี้ย เห็นไหมคะคุณก็อยู่ได้อะดังนั้นอ่ะคุณก็ต้องเขียนลิสต์รายการมาอันไหนที่มันไม่สำคัญในชีวิตคุณจะได้ รวยขึ้นวิกฤตกี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็จะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณมีเงินซื้ออาหารมีเงินกินข้าวมีเงินใช้ชีวิตเห็นไหมคะแต่การเก็บเงินมันต้อง เหมือนเข็นครก ขึ้นภูเขาเพราะว่าคุณจะต้องต่อสู้กับกิเลสต่อสู้กับความอยากในใจตนเองนะคะ